นะครับ จากทาง จี ไอ แซด นะครับ โครงการไทยไลฟ์
มิสเตอร์ไพรัต
วันนี้ต้องดีใจที่ทางสถาบันการจัดการข้าวธุรกิจชุมชน ซึ่งตอนนี้ก็เติบโตมาถึง สิบหก จังหวัดแล้ว และโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาภาคกลางแล้ว วันนี้ที่สุพรรณบุรีก็เป็นบทบาทของสถาบันที่จะนำเสนออยู่ สองสาม เรื่อง คือเรื่องที่หนึ่งเนี่ยความเข้มแข็งของชุมชนที่ผู้แทนสถาบันเข้าไปมีส่วนร่วม แล้วก็เป็นแกนนำที่จะนำเอาวิชาการการจัดการในมิติของธุรกิจ เพื่อนำไปสู่การสร้างรายได้นะครับ เพื่อมานำเสนอต่อสื่อมวลชนต่างประเทศ สิบเจ็ด ประเทศที่มาดูงาน ประเด็นที่สองเนี่ยเราคิดว่าเรื่องใหม่ๆที่เราจะต้องประสบและคงอยากฟังความเห็นจากสื่อมวลชนก็คือเรื่องของโลกร้อน เราเองก็ห่วงใยแล้วก็มีเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายมากขึ้นนะครับ เราก็อยากจะรู้ว่าเขามีมุมมองต่อแนวคิดเราอย่างไรในเรื่องของการจัดการแปลงนาในภาวะโลกร้อน ประเด็นที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์หรือสารชีวภาพเนี่ยทางสถาบันเองก็ให้ความสำคัญค่อนข้างมาก จากการสัมมนาเรื่องของ Green Economy ด้านแบมบูปีนี้เนี่ยเราพบว่าจุลินทรีย์กับสารชีวภาพด้านไผ่เนี่ยน่าจะมีอิทธิพลและมีบทบาทต่อการจัดการเรื่องแปลงนา ไม่ว่าจะเป็นการลดแก้ปัญหาเชื้อที่เกิดจากเมล็ดพันธุ์ การไถดะเพื่อทำให้เกิดสารอาหารพืชสดในแปลงนาก่อนการปลูก การดูแลข้าวเพื่อให้อุดมสมบูรณ์ปราศจากโรค และสุดท้ายคือการจัดการฟางเพื่อทำให้มีการย่อยสลายไฟเบอร์ของฟางเนี่ยกลับไปเป็นปุ๋ยในอนาคตหรือ crop ต่อไป สุดท้ายเราก็คิดว่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่สถาบันการจัดการข้าวราชบุรีเป็นต้นแบบก็คือเรื่องเครื่องจักรกลในแปลงนารวมไปถึงเรื่องของโดรนเพราะฉะนั้นอิทธิพลเรื่องของการยอมรับนวัตกรรมวันนี้ไปได้เร็วมากเป็นการสื่อสารโดยสถาบันเพื่อให้ชาวบ้านได้เห็นศักยภาพ เราไม่ได้นำมาเพื่อแก้ปัญหาแรงงาน แต่เรานำมาเพื่อการจัดการที่มีมาตรฐานมีระบบตรวจสอบ แล้วก็มีการจัดการที่แก้ปัญหาในเรื่องของความสม่ำเสมอในการใช้สารชีวภาพในแปลงนา สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นในวันนี้ ก็ต้องเรียนว่านี่เป็นมิติใหม่ที่สถาบันการจัดการข้าวได้เติบโตมาในช่วงก่อตั้งหนึ่งปี และเป็นผลงานที่น่าชื่นชมในปีนี้ครับ
One is uh, how to use
การเกษตรนะครับ เรามีการ for the use the drone.
ในการจัดงานในวันนี้ของอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีในเรื่องการเยี่ยมชมของนักข่าวต่างประเทศในเรื่องการทำนาสมัยใหม่นั่นคือไม่ใช้สารเคมีใช้สารชีวพันธุ์แล้วก็เรื่องลดภาวะโลกร้อนซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ ต่างประเทศนานาประเทศให้ความสนใจอย่างมาก ดังนั้นเรามาจุดเริ่มต้นที่จุดประกายของสถาบันธุรกิจการจัดการข้าวชุมชนของพวกเรานะครับที่จะเปิดตัวทั้งหมด สิบห้า จังหวัดนะครับ สิบห้า จังหวัดนะครับที่จะเริ่มนำร่องโดยมีภาคส่วนของเกษตรกรมาร่วมงานดูงานแล้วก็มาเรียนด้วย ตอนนี้มีทั่วประเทศนะครับที่เปิดเรียนในระบบสถาบันธุรกิจการจัดการข้าวชุมชนของเรา โดยการนำของมหาวิทยาลัยเกษตร และก็สำนักกระทรวงเกษตรมูลนิธิคลังสมองนะครับที่มาช่วยเป็นอาจารย์ให้เราเพื่อจะแนะนำความรู้ไปสู่เกษตรกร
วันนี้นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็มีโอกาสต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชน ผู้สื่อข่าวต่างประเทศ สิบห้า ประเทศนะครับที่มาเยี่ยมชมแปลงใหญ่นะครับเดิมบาง เรามีนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตข้าวของพี่น้องเกษตรกรของสุพรรณบุรีนะครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้อีกอีกแหล่งหนึ่งนะครับของสุพรรณบุรีนะครับซึ่งผลิตข้าวคาร์บอนต่ำซึ่งปีนี้เราทำงานกับหลาย ๆ บริษัทนะครับอีกอันหนึ่งเราได้ทำกิจกรรมร่วมกับทางกลุ่มแปลงใหญ่เดิมบางเนี่ยเป็นแปลงเรียนรู้นะครับในเรื่องของการผลิตข้าวคาร์บอนต่ำกับบริษัทท่องเที่ยวของญี่ปุ่น จากญี่ปุ่นเดินทางมาประเทศไทยเนี่ยมูลค่าเนี่ยประมาณ สาม ตันคาร์บอนที่ว่าเครื่องบินบินจากญี่ปุ่นมาหาประเทศไทยเนี่ยเวลาเขามาท่องเที่ยวแล้วก็มาดูงานที่นี่นะครับมาผลิตข้าวที่นี่มาชิมข้าวที่นี่เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นที่มาหนึ่งเที่ยวบินเนี่ยทำให้เขาช่วยลดโลกร้อนได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงเรียนรู้อีกแปลงหนึ่งของสุพรรณบุรีนะครับ